มาหัดวาดใบหน้าสุนัขพันธุ์ Americanbully กันเร็ว สุนัขพันธุ์ Americanbully เป็นสุนัขที่ใจดี ขี้เล่น ลักษณะเด่นคือมีกระโหลกใหญ่ ลำตัวอ้วนตัน และขาค่อนข้างสั้น ใบหน้าเหมือนสวมหน้ากาก บางตัวก็มีลายรอบดวงตาและแผงคอ เมื่อเข้าใจลักษณะคร่าวๆของน้องแล้ว เราจะมาเริ่มวาดกันไปอย่างช้าๆพร้อมกันค่ะ วาดเส้นโค้งสองเส้นเป็นเนินศีรษะ ลากเส้นเฉียงลงมาเล็กน้อยแล้วเว้าเข้าไปนิดนึง คราวนี้เราจะมาวาดเส้นแบ่งหน้ากากกันค่ะ เวลาวาดให้เพื่อนๆนึกถึงรูปร่างของน้องแพะที่กำลังหันหลัง วาดเส้นโค้งแล้วเติมเส้นให้เหมือนรูปร่างเห็ดเพื่อทำเป็นรูจมูก วาดเส้นโค้งเชื่อมขึ้นไปให้เป็นรูปหน้า วาดสามเหลี่ยมที่มีรูปร่างเหมือนใบเรือเพื่อเป็นหูทั้งสองข้าง กำหนดขอบเขตของลายรอบดวงตา สุนัขบางตัวก็ไม่มีลายนี้ดังนั้นเพื่อนๆอาจจะข้ามขั้นตอนนี้ไปได้ค่ะ เติมตาทั้งสองข้าง วาดแผงหน้าอก และวาดอวัยวะส่วนต่างๆที่เหลือ เพื่อนๆสามารถต่อเติมให้เป็นท่ายืน ท่านั่ง หรือท่านอนได้ตามจินตนาการเลยค่ะ เติมกระและจุดด่างดำบริเวณจมูกและปาก สุดท้ายเติมลูกตา เสร็จเรียบร้อยได้น้องหมา Americanbully 1ตัว ชอบก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปสอนวาดภาพต่อไปนะคะ